เปล่า ผู้ชายที่ไหนมันจะมีนิสัยแย่ๆแบบนั้นนะ ไม่ไหวอะ ไปละไปละ
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันว่าคงต้องไปถามผู้หญิงชื่อแพรวดู
เมื่อไหร่เราจะกำหนดวันแต่งงานกันสักที
เฮ้ย
เฮ้ยฉันคิดดีแล้วฉันจะลาออก
ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอให้อยู่จนแก่จนเฒ่าจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะ
ก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟ ใกล้กันได้ก็ดี
จันทร์ถึงศุกร์ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีหัวเราะไม่ยั้งกับภาพยนตร์จีนชุดสุดฮาขนดารามาสร้างความสนุกคับจอนำทีมโดยอู่ม่งตะอาจารย์จอมแสบกับศิษย์เอกสุดหล่อจอมเจ้าเล่ห์จางเหวยเจียนร่วมด้วยสองสาวหลี่เว่ยและเจียงสี่ ทนายหัวเห็ดเด็ดยุทธจักรช่องเจ็ดสีรับประกันความฮาอย่าพลาดชมกันนะจ๊ะ ช่องเจ็ดสีเปิดรับศักราชใหม่ด้วยละครหลังข่าวครบทุกความเข้มข้น ด้วยหน้าที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นผู้คุ้มกันชีวิตของเขาแต่เหตุการณ์และความใกล้ชิดกลับพลิกผันให้หน้าที่ต้องพัวพันกับหัวใจ บอดี้การ์ดสาวดนุพรพบบุษกรคืนวันจันทร์และอังคารเริ่ม สิบห้า มกราคม ความริษยาและอับอายจากแผนการร้ายทำให้เธอต้องหายไปเพื่อกลับมาทำลายทุกสิ่งอีกครั้งแบบไร้ตัวตนและครั้งนี้จะไม่มีคำว่าแพ้พบเอกรัฐและอิสริยาในแฝดล่องหนคืนวันพุธและพฤหัสบดี เพราะเหตุจากการฆาตกรรมนำไปสู่การค้นหาฆาตกรและเริ่มต้นการโคจรมาพบกันของเขาและเธอ อีกครั้งกับณัฐวุฒิและสุวนันท์ร่วมสร้างสีสันโดยวีรภาพและนักแสดงคับคั่งฆาตกรกามเทพศุกร์เสาร์และอาทิตย์เริ่ม สิบเก้า มกราคม นี่คือความสนุกเข้มข้นที่คุณจะพบได้ทุกคืนทางช่องเจ็ดสี
Laurier Soft Care ใหม่ ผิวหน้านุ่มพิเศษด้วยเทคโนโลยี Air Layer
ยังมีอีกนะ
พร้อมการซึมซับรวดเร็วเหลือเชื่อ จึงสบายแบบยกกำลังสองได้จริงๆ Laurier Soft Care ใหม่
Laurier.
ถ้าคุณ ตาไว ปากไว มือไว และใจเร็ว โอ้โห เรามีนัดกันที่แข่งร้อยได้ล้านจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
แชมป์อายุ แปด ขวบเก่งที่สุด ปะทะแชมป์ตีไกล สามร้อยหกสิบ หลา คุณคิดว่าใครจะชนะ หาคำตอบใน Yonex Vima สามห้าศูนย์ Skins Game ทุกคืนวันจันทร์ ห้าทุ่มสิบห้านาที
เจ็ดสีคอนเสิร์ตต้อนรับปี สองพันสอง ด้วย สองพันสอง ราตรี แคทริยา อิงลิช ยาย่าหญิง ไชน่าดอลส์ เจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์ ห้าสาวรวมพลังแดนซ์มามันกันแบบสุดๆ บนเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ต ถ่ายทอดสดจากเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคม เวลาเที่ยง สิบห้า นาที และรับบัตรเข้าชมรายการได้ฟรี ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าและช่อง เจ็ด สี วันพุธพฤหัสบดีและศุกร์สนับสนุนโดย นมเปรี้ยวดัชมิล ยู เอช ที พลังสำหรับวัยที่มีพลัง
ยอดภาพยนตร์อาทิตย์ที่ สิบสาม มกราคม ซึ้งใจไปกับจางจิหลีและหลี่ยั่วถง รักที่กำลังเบ่งบาน แต่ต้องจากกันด้วยอุบัติเหตุ เธอผู้สูญเสียหัวใจเต็มไปด้วยความเศร้า เขาจึงต้องกลับมาอีกครั้ง เก็บหัวใจไว้เพื่อรัก ยอดภาพยนตร์อาทิตย์นี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาที
กินข้าวซอยแบบหลวงพระบางต้องตอกไข่ใส่ลงไปด้วยถึงจะอร่อยนะครับ
อร่อยเด็ดกับแม่ช้อยนางรำจันนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีห้ามพลาดเด็ดขาด
ลูกทุ่งสัญจรจันนี้นะครับ มาดูวิถีชีวิตชาวบ้านของชาวจังหวัดอุทัยธานี ว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับ แล้วก็มีเพลงมาพอมาฝากมากมาย
กระทง ถึงฝั่งเมื่อกลางคืนเพ็ญ
อย่าลืมนะครับจันนี้ลูกทุ่งสัญจร